สวัสดีทักทายเพื่อนๆ ทักทายจากเยอรมันครับผม ตอนนี้ กำลังเดิน และวิ่ง ออกกำลังกายครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมาดูธรรมชาติ ตอนนี้เวลา6 โมงกว่าๆที่เยอรมันครับผม ดูเพื่อน ข้าวสาลี นี่ครับข้าวสาลีเต็มหมดเพื่อน เขาปลูกไปไกลนู้นไม่รู้ กี่ไร่แน่นอนไปถึงนู่นเลยเพื่อน เดี๋ยวมันดูมันเข่าเพื่อน แต่มองไม่เห็นนะเพื่อนดู นู้นนะครับ ธรรมชาติสวยงามมากตอนนี้ ดูเพื่อน ถึงมันจะร้อนหน่อยแต่ก็ร่มรื่นเพื่อน มันแค่วันนี้แค่20กว่า Grad เองเพื่อน ยังวิ่งมาอย่างนี้ครับเพื่อนๆสวยครับถนนที่เนี่ยน่าวิ่งน่าเดินครับขี่จักรยานก็ได้ เดี๋ยวไปข้างหน้าต่อครับเพื่อน มันมีจักรยานมาข้างหน้า ไม่รู้คนรู้จักเปล่าครับ แต่พระไม่อยากถ่ายเขา ฮัลโหล ครับดูเพื่อน นี่ เมื่อกี้อยากไม่รู้แล้ว ไม่อยากถ่ายก็เห็นหน้าเพราะเราก็ไม่รู้ ไปต่อเพื่อน รถก็ไม่วิ่งไม่ค่อยเยอะตรงเนี้ย ดูหน้า ข้างหน้าจะมีน้ำเพื่อนๆมีน้ำ มีน้ำเพื่อนเป็นคลองน้ำเย็นจัดเลย เดี๋ยวไปเดินไปดูด้วยกันเพื่อนๆ ข้างหน้า ดูเพื่อน ทางนี้ก็ไปได้แต่ผมเคยวิ่งเพื่อน วิ่งผมวิ่ง อย่างเงี้ยผมวิ่งไปแล้วก็ไปนู้นเลยไปงุ้นเพื่อน ถนนตรงก็มีอีกแล้วก็ ไปบ้านผม ตรงนู้นนั่นเพื่อน แต่ไปเดี๋ยวไปดูน้ำตรงนี้ น้ำ ที่กั้นรั้วนี่ก็ทำสวยนะ ปกติมาก่อนตรงนี้ไม่มีไง เนี่ย นี่ก็ทำสวยนะวันเนี้ย นี่ทำได้ไม่ถึงปี ตอนผมขับรถผ่านเมื่อปีที่แล้ว ยังไม่มีตอนต้นๆเมื่อปีที่แล้วเพื่อน อันนี้สวย จักรยานเขามีขี่ เขาออกกำลังกายกันครับผม เขาออกกำลังกายกัน โอ้แต่เมื่อ2 วันที่แล้วร้อนมากเพื่อนร้อนจัดเลย นี่ เฮ้ยดูต้นไม้ต้นนี้เพื่อน เฮ้ยต้นใหญ่มาก เพื่อน ใหญ่มาก ลุ้นดอกไม้อะไรนะสวยจัง สวยจัง โอเคเดี๋ยวไปต่อเพื่อน มีอะไรเยอะแยะ นี่เดี๋ยวมาดูน้ำตรงนี้เย็นมาก ขนาดหน้าร้อนเนี่ยเย็น จัดเลยตรงเนี้ย ดูเพื่อนน้ำ แล้วก็ ไม่เป็นขี้โคลนนะเพื่อนดูอะ ตรงเนี้ย น้ำใสมาก จะมีอีกฝั่งนู้นไม่อยากข้ามไปเพราะกลัวรถมันวิ่งเพื่อน ดู นี่เพื่อนมีทาง เขากลัวกันคนจากขี่จักรยานตกด้วย เนี่ยตรงนี้จะมีไอ้ที่ว่าสะท้อนแสงคืนอ่ะ มันจะเวลาไฟส่งมันจะมีเสียงแบบว่า เสียงให้เห็นว่าตรงเนี้ย มันมีอะไรกั้นอยู่ ดูเพื่อน อันนี้ก็ น่าเป็นทางรถมีทางรถไฟ โอเคเพื่อนเดี๋ยว ผมจะกลับทางเดิมวิ่งกลับทางเดิมเพื่อน ทักทายแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้ายังไงก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยเป็นกำลังแรงใจครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆ ครับ สวัสดีนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย